จิ้มเผ็ดขนาด เฮ้อ ได้เลยพี่น้องได้เลยบัดนี้โอ้ เป็นบุญเป็นบุญตาเลยบัดนี้เอ้า อย่างนั้นบัดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อือเอา จิ้มไม่บัดนี้พี่นะอืมบัดนี้ อืม ได้กินแล้วบัดนี้ เบิดตัว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาพี่น้องมากินบักหอยปังพี่น้องโอ้ยแต่หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเด้อหน่วยใหญ่พี่ๆเลย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ วันนี้กินผู้เดียวมื้อนี้ยายร้อนบ่ได้มากินน้ำ เพิ่น ยำบ่ค่อยได้พี่น้อง เจียวเผ็ดๆเลยเด้ ลุยไปเลย หน่วยแรก ขาดอีกแล้ว หน่วยแรกขาดเลย ยำกรุบกรุบ นี่พี่น้อง โอ้ดิ ใหญ่แห้งนะ อืม อืมโอ้ โอ้ยฮะ อืม ดูเห็นไกลๆ โอ้เฮ็ดจังไดเนาะมันจึงสิบ่ขาดเนาะ อืม แต่ว่า เผ็ดแห้งพี่น้อง <laughs> เผ็ดเผ็ด จิ้มเผ็ดขนาด เฮ้อ ได้เลยพี่น้องได้เลยบัดนี้โอ้ เป็นบุญเป็นบุญตาเลยบัดนี้เอ้า อย่างนั้นบัดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อือเอา จิ้มไม่บัดนี้พี่นะอืมบัดนี้ อืม ได้กินแล้วบัดนี้ เบิดตัว หอยปัง กินได้หลายพี่น้อง มันสิได้ปัง ทวนมันกำลังสิเข้าไงนะ มันสิอ้วนเนี่ย มันเตรียมตัว อืมนี่ก็เกือบเลย หวานเนี่ย มันจะเขาจำศีล มันก็เลยเตรียมตัว ตุนอาหารไว้ มันเลยอ้วน เผ็ดแห้ง <laughs> เจ้าพึ่ง โอ้ โอ้หลุดไป จำแห้งไว้มันเผ็ด ขาดอีกแล้ว วันนี้อากาศมันร้อน หมดพายุแล้วร้อนแล้ว หมดพายุหมดฝน เข้าสู่ปกติ สิหนาว เผ็ด เอาเนาะเบิ่งเนาะ นี่ อึ๊บโอ้เกือบเกือบเกือบ จิ้มเลย หวาน ใส่ของน้ำมันเผ็ด พริกพริกเผ็ดแห้ง เกือบเกือบ เกือบเป็นว่า ตอนนี้เกือบบ่รอดไปน้องเผ็ด เผ็ดแห้ง พริกนี่ก็เผ็ดแต่ว่า เผ็ดแห้งเลยเนาะ ปึ๊ด โอ้ยนิดเดียว เผ็ดพี่น้อง ไม่ไหว ไปกินน้ำมันเผ็ดแห้งอีหลี โอ้นั่น มันได้ซ้ำนี่ไหม มันขาด แสบท้องเจ้าไปแล้วเผ็ด เผ็ดแห้ง น้ำตาไหลเลย เผ็ดอีหลี ทุกคนยังไง ขาดด้วยเก่า อันนี้ผมหอยปังนะครับเรื่องว่าเป็นหอยหน้าเนี่ยหอยปัง เบิ่งยังไงคือหอยหน้าหอยปัง หอยปังก้นที่แหลม ต่างกว้าง หอยหน้าก้นสันเนี่ย คล้ายๆหอยเชอรี่หอยหน้า อันนี้หอยปังก้นแหลมปังกว้างเอาครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ตอนนี้เผ็ดแห้งเอาซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด